จูมันโดนไล่ล่าอยู่ใช่ไหมจู
I'm going to bridge B zero.
D zero
Num num numpad
สะพานบีศูนย์
B
seven.
โอเคโอเคโอเค I coming for you จู
Mm.
ก็ตอนแรกคุยกับพี่โฟนะจะเวทบ้านหลังนี้แหละหลังแรก
เฮ้ยเสียงอะไรยิงอะ
เอ้ยรถข้างล่างรถข้างล่างสะพานสะพานสะพาน
ระเบิด เฮ้ยเห็นแล้วเฮ้ยจูจูจู จูจู
See, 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 see.
เฮ้ย
Nee, nee.
อะไรอะเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมรถรถน่ะรถน่ะ
Follow you, follow you.
เห็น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 เออขับดีๆ
เห็นป่ะเห็นป่ะป่ะ เดี๋ยวเต็มตัวเต็มตัวตัว
ไม่ได้
พร้อมนะ หน้ามันอยู่หน้า ไอ้รถคันนี้แหละที่พี่ยิงเลย
ตายหมด ทีที
โดน
วี
เออ
ตายห้า
สวย
พี่เห็นเลย
คลิปก่อนเอ้ย
ไอเนี้ยคันนี้แหละที่พี่บอกอ่ะพี่ตามมันมาอยู่
Hello,
เดี๋ยวบ้านมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนี่ อ่ะพร้อมนะ
เออ
สามสองหนึ่งเอียง เต็มตัวเอายิง
ตาย
สวย อีกตัวอยู่ในป่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมที่จูเนี่ย
เปล่านี่กำลังเอาเซตไข่จะไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปืนขาดไอ้หนุ่ม พี่หมดแล้วพี่หมดมุกแล้วตอนนี้
ดักนะดักเออดักก่อนถึงเพื่อนนะที่แบบริมริมตรงเนี้ยหัวสะพานแถวเนี้ย ทางมาจากบ้านมัน